อลีนจิตตชาดก กัลยาณมิตร พระบรมศาสดาทรงปรารภภิกษุผู้คลายความเพียรรูปหนึ่ง จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาล กลุ่มช่างไม้ได้มาช่วยชีวิตช้างเชือกหนึ่งไว้ ช้างจึงยกลูกของตนให้ช่วยงานเป็นการตอบแทน ลูกช้างนั้นเป็นช้างอาชาไนย ตั้งใจช่วยงานช่างไม้เป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่ง พระราชามาพบช้าง ทรงถูกพระทัย ทรงอยากได้ช้างอาชาไนยนี้ แต่ช้างไม่ยอมไป รอจนกว่า พระราชามอบสมบัติอย่างมากมายให้ช่างไม้ ภรรยาและเด็กๆเสียก่อน เมื่อช้างไปอยู่ด้วย สมบัติในชมพูทวีปทั้งหมดก็ตกอยู่กับพระราชา พระองค์จึงดูแลช้างเป็นอย่างดีในฐานะพระสหายและยกสมบัติให้ครองกึ่งหนึ่ง ครั้นเมื่อพระโพธิสัตว์จุติมาเกิดในพระครรภ์ของพระมเหสี พระราชาก็สวรรคตลง แต่ไม่มีใครบอกพญาช้าง เพราะกลัวพญาช้างเสียใจ อกแตกตาย ในเวลานั้น เจ้ากรุงโกศลยกทัพมาตีเมือง ทหารต่างก็หมดกำลังใจที่จะสู้ รอจนพระโอรสประสูติ ทรงพระนามว่า อาลีนจิตรราชกุมาร แปลว่า ผู้บันดาลให้จิตท้อแท้ของมหาชนมีขวัญดีขึ้น จึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พญาช้างรู้เพื่อช่วยพระโอรส พญาช้างจึงออกรบจนได้ชัยชนะ จากนั้นมาพระโอรสก็ครองราชสมบัติโดยธรรมจนสิ้นพระชนม์ พระบรมศาสดาตรัสสรุปชาดกว่าพญาช้างในครั้งนั้น มาเป็นภิกษุผู้คลายความเพียรในครั้งนี้ อลีนจิตรราชกุมาร มาเป็นเราตถาคต